สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับผม ติดชุดนะครับ นอนสวนนอนนานะครับ อันนี้เป็นแผงเก่าแล้วก็ชุดเดิมที่เคยมาติดไว้นะครับ เป็นช่างอีกคนนึงนะครับ ผมมาดูแลให้นะครับ ปกติใช้ไม่ได้นะครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ก็เปิดไฟอยู่นะครับ สามหลอดนะครับ แล้วก็คาราโอเกะ <laughs> สว่านหินเจียลองให้เจ้าของสวนดูเรียบร้อยครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ ผมตำบลน้ำสวยนะครับ นี่นะครับ นี่มาปกติสายจะนะครับ ชุดเก่าจะอยู่ข้างบนนะครับอินเวอร์เตอร์จะอยู่ข้างล่างแบตจะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ตอนนี้ผมทำแผงมาให้แล้วก็เดินสายใหม่นะครับ ตามหน้างานนะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมอเนกโซลาร์เซลล์ 0807281044 ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ